สวัสดีครับผมเอ็ม Mojohito นะครับหรือว่าเอ็ม อะลาดิน วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เอฟเฟกตัวจิ๋วนะครับพกพาง่ายกับ Artec ครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพบกับเอฟเฟกขนาดจิ๋วพกพาง่ายมากนะฮะโอ้โหนี่แบบว่าเซตกันทั้งหมด 4 ตัวเลยนะฮะก็มี Blue Drive นะฮะแล้วก็ Distortion นะฮะแล้วก็ Chorus นะฮะแล้วก็ Delay นะฮะอันนี้อลังการมากนะครับนะฮะเสียงสุดยอดมากนี่เล็กมากนะเนี่ย นะฮะเท่าฝ่ามือผมเลยนะเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกเนี่ยเห็นไหมตะมุตะมิน่าดูเลยเห็นไหม เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยเล็กมากเลยนะเหมาะสำหรับพกพาเลยเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวกันทั้ง 4 ตัวเลยนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะฮะเป็น Blue Drive ผมก็โดยส่วนตัวผมก็ชอบตัวนี้นะฮะโอเคนะฮะมันจะมีปุ่มทั้งหมดนะฮะ3ปุ่มนะฮะปุ่ม gain ปุ่มโทนแล้วก็ปุ่มเลเวลนะฮะเพิ่มความดังเบานะฮะ วันนี้ผมจะปรับอยู่ที่ เที่ยงก่อนละกันนะฮะ อันเนี้ยความพิเศษของมันนะครับความรู้สึกของผมเนี่ยตัวเนี้ย คือเสียงมันให้เสียงแบบ กลมๆเด้งๆออกทะแวงทะแวงหน่อยนะฮะเดี๋ยวกดปุ่มนี้เข้าไปนะฮะเรากดออกนะฮะเราบายพาสนะฮะ เห็นไหมพอบายพาสเสร็จปุ๊บนะฮะเรากดตัวนี้เข้าไปเนี่ย เสียงมันจะเด้งขึ้นมาทันทีเลย เป็นเหมาะสำหรับเล่นแนวพวกบลูนะฮะแนวฟังนะฮะ เดี๋ยวเรามาพบกับ Distortion ชื่อมันก็คือ Rock and Roll นะฮะเดี๋ยวลองเซตกันดูว่า เสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะ โอเคมี3ปุ่มเหมือนเดิมนะครับมีปุ่ม Volume นะฮะปุ่ม Gain แล้วก็ปุ่มโทนนะฮะ ให้ลักษณะเสียงเป็นตัวตัวดีนะฮะโอเคเลย ชัดเจนดี เรามาดูนะเดี๋ยวผมจะปรับถึงประมาณสัก ที่แล้วกันนะฮะโหดๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ พอขึ้นก็ละเอียดดีนะฮะเสียงไม่ออกแบบว่าสักๆมากนะฮะกำลังดีนะเป็นตัวๆนะ ลองเปิดสุดเลยดูนะฮะ ตัว Rock 'n' Roll นะฮะผมว่ามันก็ดีเลยนะฮะเพราะว่า gain เนี่ยเหลือๆเลยนะฮะแล้วเสียงออกมาว่าเป็นตัว เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะกับ Rock and Roll นะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะฮะกับคอรัสนะฮะคอรัสก็จะมี2ปุ่มนะฮะปุ่ม rate กับปุ่ม mix นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยฮะหัวขึ้นมาก็เพราะเลยใช่ไหม หล่อเลยอ่ะ โอ้โหบาดลึกจริงๆ โอเคนะฮะ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูปุ่มมันก่อนนะฮะเดี๋ยวปุ่ม ชอบแกว่งแกว่งเยอะๆก็นี่เลยนะฮะปุ่ม rate นะฮะ เนี่ยเห็นไหม ให้เสียงนุ่มดีนะฮะหวานมากเลย นะฮะได้เลยสุดเลย ผมว่ามันให้เสียงที่ ชัดเจนดีนะฮะเป็นคอรัสที่ชัดเจนดีนะครับแล้วก็เสียงออกว่าหวานๆดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะกับ delay ก็จะมี3ปุ่มนะปุ่ม time ปุ่ม mix แล้วก็ repeat นะครับโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะฮะลองฟังกันดู นะฮะ โอเคนะครับผมจะปรับอยู่ที่ repeat ก็ประมาณสัก เที่ยงแล้วกันนะฮะแล้วก็ mix ก็ เที่ยงเหมือนกันนะฮะเที่ยงหมดเลยนะครับหน้า time ด้วยนะครับ นี่มีลูกเล่นเล่นด้วยแมวแมวแมว เห็นไหม ให้เสียงออกแนว เก่าๆดีใครชอบเสียงแบบนี้นะครับขอเชิญเลยนะครับตัวนี้ได้เลยนะฮะเสียงออกเก่าๆดีนะฮะ ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็น delay แบบเสียงตามแล้วกันนะฮะ เสียงออกละมุนละมุนดีนะฮะใช้ได้เลยนะครับกับตัวนี้นะฮะกับ แท็บ Echo นะฮะกับ Delay นะฮะกับ Artec นะฮะ โอเคนะครับนะฮะ ประมาณนี้นะฮะทั้ง4ตัวเลยนะฮะมี Blue Drive นะครับ Rock and Roll นะฮะแล้วก็ Chorus นะฮะแล้วก็แท็บ Echo นะฮะของค่าย Artec จากที่วันนี้ได้ทดลองไปแล้วนะครับนะฮะก็รู้สึกถึง ความ ที่เสียงเนี่ยแต่ละเสียงเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็คือมี character ของแต่ละตัวนะฮะแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเสียงนี่แบบว่าเล็กตัวจิ๋วก็จริงแต่ว่ามีประสิทธิภาพการเล่นเสียงแต่ละเสียงเนี่ยดีมากนะฮะแล้วก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ใช้ของ Artec เหมือนกันนะฮะใช้เป็น Pick Up ของ Artec เลยนะฮะจากประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะเสียงดีมากเลยใช้มา2ปีแล้วนะฮะแล้วก็บวกกับการที่เล่นกับเจ้าตัวนี้ไปด้วยผมว่ามันก็ match กันดี match กันมากเลยนะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันถูกแล้วมัน อาจจะไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วต้องลองใช้ดูฮะเพราะว่าผมลองใช้ดูแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรออกไปออกคอนเสิร์ตออกอะไรก็ หลายงานแล้วฮะเป็นโอ้โหเป็น20 30เกือบ100งานแล้วอะว่าง่ายๆดีกว่างานเยอะมากนะเอาไปใช้ตั้งแต่ใช้มาประมาณ2ปีแล้วนะฮะก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะกับ เอฟเฟกนะฮะจิ๋วแต่แจ๋วเลยนะฮะพกพาสะดวกเลยนะฮะอย่าลืมนะฮะกับ Artec นะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอื่นๆตามมาด้วยนะฮะไม่ใช่แค่4ตัวนี้อย่างเดียวนะฮะมีอีก หลายตัวที่จะตามมาด้วยนะครับกับ Artec นะครับไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Mojohito นะฮะคนเล็กใจโตนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังทำซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยนะครับก็ฝากไว้ติดตามมาด้วยแล้วกันนะฮะในเพจ Mojohito นะครับเข้าไปที่ Mojohito ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากเจ้าเอฟเฟกต์ตัวนี้ด้วย อย่าลืมนะ อย่าลืมเด็ดขาดนะเนี่ยนะตัวจิ๋วเลยพกกระทัดรัดด้วยนะฮะเสียงดีนะฮะลองดูนะครับนะฮะลองดูเท่านี้แล้วคุณจะติดใจตะมุตะมิ สุดยอด